สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คข้อเสนอพิเศษนะครับ ที่เปิด 10 ครั้งแล้วก็การันตีตัว 100 ถึง 103 1 ใบนะครับที่รอบที่แล้วก็เปิดไปก็ถือว่าได้มา 400 กว่า M ก็คุ้มอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวพอเปิดแพ็คข้อเสนอพิเศษเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดกิจกรรม Flash Sale ดูนะครับ ว่ารอบสัปดาห์นี้ผมจะได้ลุ้นตัวอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ในส่วนของแพ็คข้อเสนอพิเศษนะครับ มันก็จะใช้ 500 point ต่อการเปิด 1 ครั้งนะครับ เปิดครบ 10 ครั้งก็จะได้การันตีของขวัญข้อเสนอพิเศษที่จะได้ตัว 100 ถึง 103 นะครับ ก็จะลุ้นว่าจะได้ตัวไหนนะครับสำหรับแพ็คข้อเสนอพิเศษนะครับ ถ้ามันหลุด walk ขึ้นมาเป็นนักเตะตัว OVR 100 ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าคุ้มแต่มันเปิดได้ 10 ครั้ง เราอาจจะ walk กี่ครั้ง แล้วก็จะได้กี่ M นั้น rate สัปดาห์นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับ ผมเปิดทิ้งไว้เมื่อวานไปใบหนึ่งก็ไม่ได้ walk ตัวกากๆนะครับ ใบนี้ก็เท่ากับว่าจะเป็นครั้งที่ 2 จาก 10 ครั้งนะครับ ไม่ walk นะครับ โอ้โห ได้ 8 9 เปิดหัวเช็คดวงมาวันนี้ก็โอ้โหค่อนข้างที่จะเกลือเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดกันที่ 2 แพ็คเลยนะครับ ไปลุยกันเลยว่าจะได้อะไร 1 แสนนะครับ ไปเลยครับ ไม่ walk 1M บาเลซี่ตัว 91 ย่อยครับ ลุยกันต่อครับ 2 แพ็คเหมือนเดิมครับ รอบนี้จะ walk หรือไม่ walk นะครับ ไปครับ โอ้โห 1M ไม่ walk ด้วยการ์ดทองล้วนอีก โอ้โห rate ค่อนข้างที่จะแย่ครับ ไปครับ เบิ้ล4รอบเลยครับ ให้มันจบจบ1 แสนนะครับ ไปครับ walk ครับผม อิตาลี CB อาร์เซนอล คาราฟิโอลี่หรอ โอ้โห คาราฟิโอลี่จริงๆครับ 100 GM ครับเนี่ย 118M มาเชลาโน่3ตัวนะครับ เท่ากับว่า 10 ครั้งอะผม walk แค่รอบเดียวแล้วก็ได้มาเชลาโน่มา 3 ตัวนะครับ รอบที่แล้วได้แค่ตัวเดียวนะครับ โอ้คลังเต็มเดี๋ยวผมขอเคลียร์คลังแป๊บหนึ่งนะครับ เคลียร์คลังเรียบร้อยนะครับ เราก็มาต่อกันเลยในแพ็คความหวังของผมเลย วันนี้จะเกลือหรือจะรวยนะครับ อัตราการออกก็ 153% นะครับ 101 26 102 13 103 ก็ 6% นะครับ จะเป็นยังไงก็อยู่ที่แพ็คนี้ล้วนๆเลยครับผม ไปครับลุยครับ 1 แสงนะครับ ไป บราซิลครับ CM ยูเว่ใครวะ เชี่ย ดักลาสลุย 101 166M เกลือเลยครับสำหรับผมคือค่อนข้างที่จะเกลือเลยเพราะมันลุ้นตัว100ถึง103ใช่ไหมครับถ้ามันจะคุ้มอ่ะส่วนตัวผมคิดว่าหลุดจาก101ไปครับก็คือ102กับ103อันนั้นอ่ะคุ้มแน่นอนแต่ รอบเนี้ยของผมอ่ะเกลือครับเกลือมากๆด้วย เดี๋ยวเราลองมาใช้ดวงกันอีกรอบนึงนะครับผมก็อยากรู้ว่าดวงผมอ่ะมันจะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอก็ใช้เพชรแดงกดข้อเสนอประจำวันละกันนะครับไปครับ Walk นะครับโอ้โหอุโมงค์เขียวเก่าด้วยเดนมาร์ก CDM ใครวะฮอยลุนไหนวะเนี่ย93ด้วย โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ย ไม่หยุดครับหัวร้อนครับก็เดี๋ยวจะใช้เพชรแดงกดลุ้นตัว97ถึง103ในโปรโมชั่นด่วนดูนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ก็ไปเลยครับกดแบบไม่ต้องรออะไรเลยไม่แสงแล้ว ก็ walk อังกฤษนะครับ LB Newcastle ใครวะ ฮอว่าแล้วไอ้เหี้ย99ด้วยโอ้โหดวงสุดจริงส่วนข้อเสนอ Flash Sale อะครับเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ละกันว่าตัวผมมันจะสุ่มได้อะไรถ้าคุ้มก็คงใช้ point แรกแหละครับ เรามาลุยกันต่อในกิจกรรม Flash Sale เลยละกันนะครับกิจกรรมวันนี้ก็คือของวันที่5วันเสาร์นี้นะครับก็คือวันเดียวกับที่ผมลงคลิปนี้เลยนะครับผมก็จะมีแลก 10M 250 point นะครับแล้วก็ตัว101แบบคาเวอร์ชันก็ใช้200 point แล้วก็มาเชลาโน่นะครับ600 point ก็ได้1ตัวนะครับเดี๋ยวผมก็จะแลก ให้ครบ 10,000 แต้มแล้วก็เอาไปลุ้นตัว100ถึง103นะครับ ผมก็แลกมาเชลโนกับเงิน 10M ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ 2,000 FC Point นะครับเพื่อลุ้นตัว101แบบขายได้นะครับว่าจะได้ตัวอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ ลุยครับผม อังกฤษนะครับ ST Hero ใครวะ โอ้โหปีเตอร์เคานะครับ GM ครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ 145M ตัว101รวยๆมีตั้งเยอะไม่ออกนะครับ ออกปีเตอร์เคาเอ็นบงเอ็นดิกไม่ออกเลย เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อเลยนะครับ ก็ลุ้น 102 ถึง 103 แบบ untrade นะครับ ว่าจะได้ตัวอะไร ตัวก็จะเป็นของทีม A นะครับ ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับสำหรับผม แต่ถ้าได้พวกยาชินก็อาจจะใช้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวอะไร 1แสงนะครับ แสงครึ่ง กดครับผม อ้าวค้าง สเปนนะครับ เอาค้างอีก CAM Hero กุติ โอ้โห 102 เอามาทำไมวะเนี่ย สำหรับตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ อาจจะเอาไปย่อยในอนาคตหรืออาจจะเอาไปตีบวกขายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นโปรโมชั่นด่วนกันดูนะครับ ว่า 3 ครั้งนี้ผมจะได้ตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวก็ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาในร้านค้าเพื่อส่งท้ายเช็คดวงของวันนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เพชรแดงเปิดนะครับ ข้อเสนอประจำวัน เดี๋ยวจะได้ตัวอะไร เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเปิดกิจกรรมข้อเสนอพิเศษไปนะครับ 10 แพ็คแล้วก็ได้ตัวการันตีดักลาสลุย OVR 101 มา ส่วนกิจกรรม Flash Sale นะครับผมก็ได้ปีเตอร์เคามา 101 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้พวกมาเชลาโนอะไรพวกนี้นะครับ หลังจากที่ผมเปิดไปผมใช้ไปประมาณ 6,000 กว่า FC Point นะครับ ได้มาประมาณ340 350 M โดยประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบกับคราวที่แล้วผมได้ประมาณ 450 460 ครั้งนี้ก็เกลือกว่าแหละครับ ดวงก็อาจจะไม่ดีด้วย เพื่อนๆ คนไหนเปิดแล้วได้ตัวอะไรกันบ้างก็สามารถมาอวดกันได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ